มิถุนายนของดีประเทศไทย เรียนรู้วิถีชีวิตบนสันดอนทรายที่สร้างอาชีพให้กับผู้คนในชุมชน ในดอนหอยหลอด มนต์เสน่ห์ริมฝั่งอ่าวไทย ย้อนอดีตติดตามเรื่องราวของนครอันรุ่งเรืองนับพันปี นครที่มีทั้งศิลปะและสถาปัตยกรรมอันเป็นเอกลักษณ์ ในทวาราวดี พบกับเรื่องราวของปลาทอง สัตว์เลี้ยงที่มีทั้งความสวยงาม และเกี่ยวข้องกับความเชื่อ เรื่องโชคลาภเงินทอง ในปลาทอง สีสันแห่งสายน้ำ ติดตามเรื่องราวของศิลปิน ผู้รังสรรค์ลวดลายบนยานพาหนะ หญิงแดงสติกเกอร์ ระดับตำนานที่โด่งดังในหมู่ผู้รักรถ ในศิลปินสติกเกอร์ สัมผัสวิถีชีวิตชุมชนริมน้ำ และภูมิปัญญาชาวบ้าน อัมพวา สถานที่เที่ยวเลื่องชื่อของจังหวัดสมุทรสงคราม ในมนต์เสน่ห์แม่กลอง ตลอดเดือนมิถุนายน ทางช่องของดีประเทศไทย Good TV โทร ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก สาม สาม เก้า เก้า